หยุดหยุด
ขึ้นมาเร็ว
ได้เรื่องอยู่ มีเคสไง
ไม่มี
ขอตึงๆนี่ผบ
ตึงอยู่แล้ว
ตึงๆเลยแบบเดี๋ยวยิงโชว์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
เนี่ย
นั่น
มาละ
หนึ่งแต้มไอ้เหี้ย
ตัวปะ
ป๊อกแปดว่ะสวย
เห็นไหม
เฮ้ยของจริงแล้วตอนต่อไปอ่ะ
บอกแล้ว
ก็คือมาเล่นรอเวลา
ใช่
เฮ้ยกูบอด เฮ้ยกูเซียน
บอกแล้ว
เฮ้ยเคส
พร้อมปฏิบัติหน้าที่
มาว่ะ ใครมันกล้าจกบอกดิ พ่วงกับฮีโร่กับผบ.หยก จะไปล่อมันเอง
มันจกซ้ำว่ะ
อุ้ย <laughs> แต่คู่วะน่ะ เอาเล็งดักหน้าก็ไม่ได้ กลับหลัง ตรง ไปหมด ข้อตึง ข้อตึงข้อตึง
ป้า มันยิงยากสูป้า
ใช่เหรออันนี้พี่ยิงแตกเยอะเลยเนี่ย
เออ
ยอมยัง
มอบตัวป่ะโบะ
ยอมเลยยอมเลย
ลองไปไล่เนินนั่นนี่300อ่ะมันถึงหรือเปล่า
ปกติมาตรงนี้มัน300เลย น่าโดน nerf สักนิดหนึ่งอ่ะสักนิดหนึ่งอ่ะ เนี่ยมาตรงนี้ถึง300แบบก่อนที่
มันยัง ไม่ถึงเลยอ่ะไม่แตะ300เลยซ้ำตอนเนี้ยคันเนี้ยไม่แตะ300แล้ว ถ้าไม่แตะ300เลยหมายความว่าโดน nerf จริง
ปกติคันนี้ถึง300
ใช่
เนี่ย300เอ้ยไม่300อ่ะ
โดน nerf แล้ว nerf จริง โหเฮียหือ เอา เฮียเอาเรื่องว่ะ เหลือแค่ขวาหน้า
แตกแล้วผมยิงอากาศ
ใช่เหรอ แตกหมดแล้วดิ
อากาศเลยเหรอ
ใช่
เฮียของจริง
โอ้โคตรน้อยอ่ะ
คือจำได้ว่า ยังไม่ได้ยิงเลย
เหี้ย โอ
เป็นไงบอสเจอ้กันอากาศ
เหี้ยอากาศโอ้โหงอนอ่ะ
เกินว่ะไอ้นี่
โคตรงอนเลยอ่ะ
น้ำมันหมดอ่ะน้ำมันหมดอ่ะ
ไม่จอดให้จับแล้วได้จริงๆอ่ะ
ลงเดี๋ยวทางนั้นอ่ะ
น้ำมันหมด
ไม่ได้หมด
เฮ้ย ยัดเข้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเคลียร์เองเคลียร์นี้เดี๋ยวเคลียร์เอง
ใครกันเนี่ย
ขอจบก่อนได้ไหม
เฮ้ยมันสองเคสมันสองคน
สองคนว่ะ
โอ้โห
ขอ
อะไรกันวะ
ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
พี่คนนี้ต้องจับให้ได้ว่ะ
<laughs> ทำไมวะหยก
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู
ดีจัดเลยอ่ะ ทำให้ดู <laughs> ทำตอนไหนตอนนี้นะ แตกไปหนึ่ง <laughs> แตก แตก <laughs> แตก <laughs> แตกหมดแล้ว แตกโคตรไวเลย มอบไหมครับ
โอ้ย
มอบไหม
มอบอยู่แล้วมอบอยู่แล้วมอบอยู่แล้ว
จะไม่เจ็บหนักนะถ้ามอบ
อุ้ย เจ็บหนักนี่โดนไงอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเจ็บ
เนี่ย
ไปเลยผบ
เนี่ย
A few moments later.
ขอให้คนตัวนะครับผม
<laughs> ไอ้เหี้ยหยกเดี๋ยวดูสันดานผบ
เฮ้ย มีเนื้อหมูแพ็คสด
ไม่ใช่อันนั้นไม่ผิดกฎหมาย
โอเค
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เราพกสับปะรดทำไมเนี่ยหนึ่งอันเนี่ย
มีคนให้มาเมื่อวานในผับ
อ๋อเหรอ อ่ะ
โห
เบื้องต้นก็ก่อกวนเจ้าที่
เศร้าว่ะ
ไอ้เหี้ยผบ ทำคดีโคตรนานเลยมาเป็นผู้หญิงเนี่ยไอ้สัตว์ 3-4 คันนี้ตึงหรือเปล่า เสียงโคตรลั่นอะ หน้าแตก หลัง โอ้โห แตกหมด <laughs> โอ้โหโคตรไวอ่ะ ไวจังวะ
มอบไหมมอบไหม
ตำรวจ
บัมเลย โหย สี่ยางเลยวะไวจัด จำนวนซะโดยดีนะครับ
เอ้ยคุณตำรวจถามเลยแม่งแม่นยังวะ
โอ้โหเซ หน้าแตก เฮ้ยขวาหลังแตกแล้วล้อหน้า ขวาหน้า แตกโอ้โหเอาเรื่องว่ะ โคตรสุด
มอบตัวไหมครับ
มอบไหมมอบไหม ไม่มอบเฮ้ยก็บอกมาดีว่ะ บอกมาดีมาดี
ที่ลงมาจับเรียบร้อยตายเองอันนี้เราไม่เกี่ยว
หนีหนี นี่ไงล่ะ ใส่กุญแจมือเลย ดูความแตกต่างระหว่างไอ้นี่นะทำคดีผู้หญิงกับผู้ชาย
เอาคนตัวนะ
ดู แป๊บเดียว
ต้นมีหนังเสือดำหนึ่งนะครับปรับ 4,000 จำคุก10 นาที
สุดยอดเลยอ่ะ
ขนม
คะ
สวัสดีเจ้านายใหม่ดิ เนี่ยคนนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ เป็นไรครับ
ชื่อขนมหวานค่ะ
ทำเสียงดีทำเสียงดีลองพูดอีสานภาษาอีสานดิให้เขาฟัง
ครับ
สวัสดีจ้า
ทำ
ชื่อขนมหวานนะคะ
ดีดีดี ขายยาหน้านี้ พอบอกว่ากี่นาทีคะเนี่ย
10 วิพอ
นี่ ยิงแล้วว่ะยิงแล้วว่ะ นั่น เนี่ย10 วิ10 วิ
ซ่อมไหมครับซ่อมไหมครับอ้าว
นี่ ทรงดีซะด้วย
พระอีราชา
ได้ เราเนี่ยราชา
นี่แตกหนึ่ง
โอ้โหบอเกินไป โอ้เกิน
แตกสอง
แตกสาม
แตกสัตว์
ผบขอล้อแดงแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
แตกสี่เรียบร้อย ได้เวลายัง
ยังมันยังไม่บดยังไม่บด จะเข้าซอกมาลากา บดแล้วมั้ง
วืด
ไปแล้วมัจจุราชทางเรียบ มัน หม้อไปขอ
เฮดช็อต
จับเลยครับจับเลยครับ นี่ไงกูแม่นนี่
อ้าว
ทรงดีซะด้วย อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ มืดชิบหาย
เจอ โคตรมืด
โอ้โหสดชื่น
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นสดชื่นลื่นลมแน่ เหินแน่นอนฟู โอ้โหสุดยอดว่ะผบ.กลางอากาศ แตก
แตกหนึ่ง
สวยผบ.ยังก่อน รถเขาแรงอยู่นะเนี่ย ดูดิ
ปีแล้ว แตก แตก
หน้าแตก หน้าขวาเหรอหน้าขวา หน้าขวาเหรอหน้าขวา แตกแตกแตก
สวยสวย
แตกหมด
พี่โดนว่ะ
ก็อยู่แล้ว พี่ตึงขึ้นนะน้อง
เฮ้ย
เราไปนอกรอบกันมาแล้วพี่ตึงขึ้นนะ
จะมอบหรือจะมอบ
ไป RX7 สีส้ม พร้อมหรือเปล่า
10 วิยัง
ยังอีกหน่อยนึง พ้นอุโมงค์หน้าก็10 วิละอ่ะ ตอนนี้ผบ.โมโหด้วยผบ.กำลังโมโหด้วย บอกไปแค่นี้ แตก แตก
แตก
ผมโคตรโหดอ่ะผมบอกเลยผมตึงจัดอ่ะตอนนั้น หลังแตกยังกับผบ.
หลัง
เหลือซ้ายหน้าเหรอ
ขวาแตกหมดแล้วขวาแตกหมดแล้ว
ขวาแตกหมดแล้วอ๋อเหลือซ้ายหมดนะ
ใช่
ว้า ยาวไป
แตกหน้า
โอเคสวยผบ น่าจะเหิน อ้าวเฮ้ย
แตกหลัง
สวยสวยหมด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 
จะมอบตัวหรือจะมอบตัว
จะมอบตัวไหม จะมอบไหมครับ
พี่ลงไปจับ เฮ้ยพี่วิ่ง
โอเค
อ๋อลงข้างล่างว่ะพี่
ลงเลยผบอ้อมเลย โอ้โห
ข้างหลัง
จุกมาสเตอร์เหรอฮะผบช่วยยิงด้วยหรือจะให้ผมโซโล่ว่าไง
โซโล่เลย
อยากดูฝีมือว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
คันอื่นไม่ได้เหรอครับ
อ๋อผมขับนะผมไม่ใช่ผบขับนะผมขับไม่ตึงไม่ตึง
โอ้ไม่ตึงก็แย่แล้วรถอย่างแรง
เออนะ ไปแล้ว นี่มันรถ IC หรือเปล่าหรือรถอะไรน่ะ
รถ IC
อ้าวไม่ต้องทำอะไรเลย ผมรู้ว่าเขาจะลงข้างล่างกันนะผบตึงอะ
สวยสวย เดี๋ยวเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคมมาก
เฉียบอยู่แล้ว แตกสอง แตกสาม แตกสี่
พี่ว่าคันนี้กับ ถัง กับบอลน้ำมันเนี่ยมันแข่งกันพี่
คันนี้ดิ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยหอบอ ไอ้สัตว์เด้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ขับต่อได้วะ เฮ้ย คันเร่งค้างไอ้สัตว์ แล้วติดอีก เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยไอ้สัตว์